Because I'm not so good to English. I can a little bit, but not a little bit. It so much. Come eating to me, my friend. Where you come from? Thank you so much for you watching come support me my channel. Website, thank you, thank you. พี่นันขอบคุณมากๆนะพี่นัน พี่นันได้อะไรกินเย็นวันนี้พี่นัน เมื่อคืนหนูนั่งร้องเพลงอยู่ยันตี 5แม่พี่นัน นั่งร้องไปด้วยดื่มไปด้วยก็แห้งกันแล้วพี่นัน เมาแล้ว น้ำพริกผักน่านเห็นไหม สิ่งที่ดีที่สุดก็คือน้ำพริกเนาะ ปั๊บปั๊บปั๊บกันจัง ก็ยังไง ถึงบ่นกับเพื่อนๆอยู่ยังไง ว่าไม่เจียมสังขารตัวเอง ไม่ดูเลยว่าตัวเองอายุเท่าไหร่แล้ว ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ <laughs> 16 บวก 4น้องอ้อย <laughs> ต้องเอาให้ได้ใช่ไหม ต้องให้มี 4ให้ได้ใช่ไหม โอ๊ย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 เจริญอาหารเนาะว่า ลุงสงัดเจ้าฮู้บ่นี่กินซ้ำนี่ ข่อยสิไปตักอีกอยู่เด้น่ะ กินหลายคือหยังเนี่ย อิดอิดอิด มากินข้าวนำกันอิด ขึ้นเวทีร้องเพลงหรือบ่หมู่เจ้าอิด ฟื้นแล้วเนาะพี่สูว่าซั่นว่า <laughs> น้องอ้อยงึดตัวงึดพี่บ่น้องอ้อยพี่ถามเนี่ย หึ เมื่อคืนนี่ก็เห็นเจ้ามาอยู่แม่นบ่อันลุอัน ไอ้สงัด คุณนันสวัสดีจ้า เจ้าจะว่าข่อยเด้อล่ะข่อยถามจังซี่ไอ้สงัด ห้างจับข่อยเมากว่าตาไล่ แต่ที่แน่ๆ โบ้เฝ้าจนซอดแจ้งไหมเมื่อคืนนี่น้องอ้อย แต่ว่าอันโบ้นี้ไปนอนอยู่ช่วงหนึ่งอยู่ งึดละงึดหลายน้องจนหลับ ตื่นมา เขา ยังเห็นบีสุนางร้องเพลง อยู่หั่นว่า เสือเสือมากินข้าวกับพี่เสือเลิฟ22ครับพี่สาวว่าซั่นว่า มันสิบ่แม่นคือควายอีหลีติน้องอ้อย อัน มันจะ